อุ้ย ปิดไฟทำไม เปิดสิ เอ้าเฮียระบบออโต้เองด้วย ล็อกไอ้สัตว์ตรงนั้น กูขอโทษยาย ปัดไฟ อุ้ยเฮีย ฮัลโหลมีเสียงแปลกบอกว่ามาว่ามันเป็นเธอมันคือเธอ กูควรทำไงต่อไปวะเนี่ย โอเคครับอยู่กับ The Broken Vow นะครับผมเอ่อชื่อมันก็บอกอยู่แล้วอะ Vow แปลว่าสัญญาน่าจะมีใครผิดคำสัญญานะครับผมตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นโต๊ะเว้ยมันเป็นโลงศพผมไม่รู้ว่าโลงศพใครนะอาจจะเป็นไม่ผู้ชายก็ผู้หญิงมีสองอย่างแต่ว่าหน้าปกอะมันเป็นคุณยายแก่ๆซึ่งน่าจะเป็นผู้หญิงนะโอเคเราจะติดตามในเรื่องไปด้วยกันแล้วกันป่ะ หลังจากที่คุณตาฉันเสียฉันก็ต้องแวะมาหาคุณยายที่บ้านเพื่อมาดูว่าเธอเป็นยังไงบ้างอ๋อ คุณยายผมมาถึงแล้วอืมรู้สึกว่าคุณตาเราเพิ่งเสียไป อันนี้มีรูปตรงนี้ด้วยครับผมเป็นแม่แล้วก็คุณอาเหรออ๋อ คือคุณยายมีลูกสี่คนเลยเหรอลูกดกจริงอะตรงนี้มีโทรศัพท์อยู่ นี่คืออะไรไหนดูซิทุกสิ่งที่เขาทำกับฉันน่ะจะไม่มีวันลืมเลยอ่ะเขาอาจคิดว่าเขาหนีไปแล้วนะแต่เขาคิดผิดไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนฉันจะตอบแทนเขาด้วยอย่างสาสมเลยใครเขียนอะไรตรงนี้วะเนี่ยเขาคือใคร คุณตาเหรอ มีกายตรงนี้ด้วยโอ้โหกายใหญ่มากเลยยังต้มไว้อยู่ด้วยระวังนะระวังมันจะหม้อไหม้ ตรงนี้เป็นห้องรับประทานอาหารนะผมซึ่งมีกระดาษอยู่ตรงนี้สิ่งที่ฉันทำมันไม่ถูกต้องหรอกฉันรู้ว่าเธอสงสัยฉันน่ะฉันเห็นความเงียบของเธออืมแต่มันก็ไม่สามารถที่จะกลับมาได้แล้วหรือยังไงฉันหยุดมันไม่ได้แล้วอ่ะตอนนี้หมายความว่าไงวะผมไม่ค่อยเข้าใจความหมายมันว่ะอุ้ย ยาย ยายอยู่ห้องไหนเนี่ย มีรูปภาพอืมผมเป็นคนหนึ่งนะที่จะไม่ติดรูปตัวเองอย่างแน่นอนซึ่งบ้านกูก็ไม่มีรูปตัวเองถึงแม้ว่ากูจะจบหรือว่ากูจะแต่งงานกูก็ไม่มีรูปตัวเองกูเห็นหน้าตัวเองแล้วกูหลอนโอเคคนได้อุ้ยมีกระดาษอีกแล้วผมว่านี่น่าจะเป็นจดหมายของคุณยายนะเออฉันต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์เพราะว่ามันไฟดับตลอดเลยอ่ะ อุ้ยคุณยายบอกว่าเราแป๊บนึงนะใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะก็คือคุณยายกำลังแต่งตัวมาเจอเราเหรอ โอ้วิทยุยายเก่ามาก อุ้ยไม่มีไฟแช็กว่ะกด F เบรกเกอร์มันอยู่ไหนอะแสดงว่า กูกำลังจะบอกเลยว่าแม่งต้องดับแล้วเบรกเกอร์มึงอยู่ไหนอะ อ่ะแล้วมึงจะโทรยังไงเนี่ยสายก็พังโอ้ยชิบหาย อ๋อนี่ อ๋ออยู่ทางเข้าหืมอยู่หลังกูนี่เองตอนกูเข้ามากูไม่ได้สำรวจเลยกูเจอรูปภาพกูเอาเลยโอเคเจอแล้วเบเกอร์ครับผมคุณยายครับเสร็จยัง ยายให้กูไปชงชาอย่างเดียวเลยเนี่ยเหรออุ้ยโอ้เดือดพอดีเลย อ้าว มีกุญแจอยู่ในนี้ซึ่งตามเป็นจริงมึงไม่น่าจะหยิบได้เพราะมันร้อนโอเคมึงทำรายละเอียดเกมได้ดีมากหยิบไม่ได้ครับมันร้อนอยู่ต้องหาอะไรจับ มึงก็เอากระทะไปเสียบแล้วเอามาจุ่มน้ำไง อ๋อนี่ไงที่คีบ คีบออกมาจุ่มน้ำ ฮะเอาแล้วมึงก็เก็บเข้าตัวไปเลยเหรอมึงไม่ร้อนเหรอขายห้องไหนอะ ห้องคุณยายเหรอ โอ้ เออคุณยายฮะอือหือโคตรมืดโอ้โหยาย โอ้มีสวิตช์ ยาย ยายไปไหนอะโอ้ยายหวานแหววมากหวีเป็นสีชมพูเชียโอเคอู้ เหี้ย ยายยายไปไหนอะห้ามเปิด โอ้โหต้องมีนี่ที่งัดนะครับถึงจะเอามาเปิดได้ไม่รู้ว่าเขาห้ามเปิดไม่ใช่เหรอ มีโน้ตตรงนี้ครับผมฉันรู้สึกแย่ลงทุกครั้งที่กินยาฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วอ่ะฉันจะทำให้เขาลิ้มรสยาพิษของเขาก็คือหมายถึงตาใช่ไหมตอนนี้ผมคิดว่าคุณยายเขียนเว้ยเพราะเขาเขียนว่าหิมอ่ะคุณตากำลังวางยาพิษยายและทีเนี้ยยายก็เลยแบบทนไม่ไหวก็เลยให้ให้คุณตากินยาพิษเองอย่างเงี้ยเหรอครอบครัวแตกร้าวเหรอ พวกเขาดูมีความสุขดีนะ มันดูมีความสุขยังไงวะเนี่ยโอ้โห โคตรเชื้อเชิญห้องอะไรอ่ะสวัสดีฮะ เปิดไฟก่อน อ้าวยายไม่ซ่อมไฟอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะเป็นหนังสือของคุณยายเหรอแปลกมากเลยเป็นพวกพิธีอะไรสักอย่างอ่ะ นี่ไงมีจดหมายตรงนี้ด้วยบ้านเนี้ยกำลังพังทลายลงอ่ะเหมือนกับโรคร้ายที่ต้องรักษาอยู่บ่อยๆแล้วก็มีหลายอย่างที่ต้องซ่อมแซมอยู่หลายมุมแต่ว่าฉันหาเครื่องมือตัวเองไม่เจออ๋อมีซ่อมหลายอย่างเลยโทรศัพท์พัดลมแล้วก็เบรกเกอร์แล้วก็ห้องน้ำเขาเหมือนจะซ่อมแล้วหรือเปล่าเพราะมันมีกากบาทตรงนู้นในนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผมผมเอาที่งัดไม้มาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ต้องเอาไปงัดตรงนี้แต่เขาบอกว่าห้ามเข้าไม่ใช่หรอแล้วมึงจะไปเข้าทำไมวะ งัดก่อน เรียบร้อย พอกูงัดไม้แม่งเสียงบรรเลงแบบเหี้ยมากตู้ ฉันต้องการ screwdriver ไขควงเหรอตู้นี้เปิดไม่ได้ครับผมตู้เสื้อผ้าเนี่ยล็อกแบบแน่นหนามากเลยโอเค ห้องนี้ห้องอะไร ห้องนี้ห้องน้ำสวิตช์แม่งสว่างมากเปิดไฟเปิดไฟ อุ้ย ปิดไฟทำไมเปิดสิ โอ๊ย เอ้าเฮียระบบ auto เองด้วยล็อกไอ้สัตว์ มึงไม่ต้อง auto ให้กูไฟดับหรอกแบบนี้ก็ดีแล้วโอเค ตรงนั้น กูขอโทษ ยายยาย กด shift เพื่อวิ่งวิ่งไปไหน ปัดไฟ มึงไม่ต้องบริการกูถึงที่ขนาดนี้ก็ได้ อะไรอะอุ้ย ไงไขควงโอเคมีโน้ตตรงนี้นะครับผมจะอ่านหลายรอบแล้วไม่ได้อ่านเลยทีกลัวเขาขังฉันในเนี้ยแล้วก็เชื่อว่าฉันหนีเขาจากเขาไม่ได้ไม่รู้เลยว่ากับดักของเขาจะหันกลับมาเล่นงานเขาเองบ้านมึงเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ย อ๋อเปิดไม่ได้ เอ้ายายมึงเป็นไรอะชักกระตุกมึงไม่ต้องดูยายแล้วมึงดูตัวเองโอ้ยกูต้องเข้าจริงเหรอ ยาย ยาย ยายยายวิ่งวิ่ง ยาย อ้าวอะไรเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เอ้าทางไหนเบเกอร์ ออกบ้านเบเกอร์ได้ ออกบ้านไม่ได้เฮ้ยช่วยด้วยยายมึงไม่ใช่คน ตัวละครกูไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเนี่ยอ๋อ อุ้ยเหี้ย ฮัลโหลมีเสียงแปลกบอกว่ามาว่ามันเป็นเธอมันคือเธอ กูควรทำไงต่อไปวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะฉันจำไม่เคยได้เลยว่ายายกินยาพวกนี้อ่ะ อ๋อเราเก็บสกรูไดรเวอร์มาก็ไขดิเออไข ในนี้มีอะไรอ่ะเป็นศพหรือเปล่า ทำอะไรไว้ในนี้ป่ะเนี่ย เจอหนังสือครับผมแปดหกหนึ่งกูว่ารหัสอะไรสักอย่างแน่ๆเลยแล้วเนี่ย นั่นไงรหัสจริงด้วยนี่คืออะไรหากว่ายาไม่ได้ผลหรือผิดผิดจากแผนให้ใช้แผน B ในหนังสือสีฟ้าแดงเขียวมองว่าเราคงไม่ต้องใช้มันเอออย่ามองที่ข้างหลังรูปพวกนั้นรูปใหญ่ๆนั่นน่ะเหรอ แล้วนี่รหัสอะไร รหัสนี้หรือเปล่าไม่มีเลขบอกด้วยทุกคนโอ้ยากมากเลยเนี่ย มันมีแต่สีเขียวอะ แล้วสีฟ้าสีแดงมึงไปไหนอะ โอ้ไม่เขนความไอ้เหี้ยชัดและบ้านมึงผีสิงตอนนี้ผมหาเบาะแสอะไรไม่เจอเลยสีแดงกับสีฟ้าอยู่ไหน เขาบอกว่าอยู่ในรูปพวกนั้น หลังรูปนี้เหรอ พวกเขาดูมีความสุขดี ไม่เห็นแม่งยิ้มอะไรเลย อะไรอ่ะ ยายโอ้ย ยายไป save ตรงเบเกอร์แล้วกูจะไปยังไงอะยายแม่งมาแล้วอะให้กูทำไงอะ ผมว่าแม่งต้องไปหายายแน่เลยว่ะจุกรอบนี้น่าจะได้อยู่ ยาย ยาย ยายอยู่ไหนอะ ยาย ไอ้เหี้ย เบเกอร์ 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 เอ้า เอาไฟตรงนี้เสีย รูปรูป หกหนึ่งสอง สิบสามสี่สามบวกเลขเหรอครับ ไอ้เหี้ย อ๋อนี่ไงเจอเจอเลขแล้วครับผมสิบสามลบสี่สิบสามลบสี่ลบสองนับนิ้วเจ็ดหกบวกหนึ่งบวกสองเก้าแปดลบหกบวกหนึ่งสามอ๋อเนี่ยหมุนเจ็ดซ้ายเก้าขวาสามซ้ายหรือเปล่าเจ็ดเจ็ดซ้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็เก้าขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามซ้ายหนึ่งสองสามได้แล้ว ปืน ได้ปืนมาครับปืนของปู่ปืนของตายิงไอ้เหี้ย โอ้โหยิงไม่ยั้งยายมึงจริงปะเนี่ย หลังจากที่ฉันยิงเธอก็หายไปฉันยิงไปสองนัดเพื่อเปิดประตูฉันรีบไปที่รถแล้วก็หาสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดฉันบอกพวกเขาทั้งหมดตำรวจก็มาค้นแล้วก็ไม่เจอที่เรายิงแล้วก็ไม่เจอคุณยาย แล้วก็พบสารอันตรายที่เกี่ยวกับปู่ที่เสียชีวิตด้วยแล้วก็ไม่พบคุณยายอีกเลยเราก็เลยลืมมันไปเลยแล้วก็ไม่มาที่นี่อีกเลยครับ กูว่าลิขสิทธิ์ว่ะก็จบไปแล้วครับกับ The Broken Vow นะผมเกี่ยวกับใครผิดสาบานก็ไม่รู้นะผมคิดว่าตาน่าจะทำคุณยายก่อนคุณยายก็เลยแค้นโอเคครับก็จบไปแล้วนะผมถ้าเกิดยังไงคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วก็จะมีเกมแบบนี้มาเรื่อยๆนะผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ